เก่งมากครับ สีอะไรครับ สีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
เก่งมากครับ
เออสีเหลืองสีเขียว
ครับ
เนี่ยอะไรครับ
ตัวต่อครับ
เนี่ยอะไรครับ
ตัวต่อครับ สีเขียวครับ ต่อเลยครับ เก่งมากครับ นี่สีอะไรครับ
สีฟู
สีชมพู
ชมพู
ครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับลูก นี่ไงครับ โอเค สีอะไรครับ มาออกมาลูก มา นี่ไง เยอะแยะเลย ต่อเลยครับ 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 อืม เก่งมากครับ อันนี้สีอะไรครับ
สีฟ้า
โอ้เก่งมาก
สีเหลือง
ครับ เอาต่อเลยครับ